แตงกวาทาคาอิโดะฟูชินาริเจริญเติบโตต่อเนื่อง ส่วนเวลาเก็บเกี่ยวของมะเขือม่วงยาวเหลืออีกไม่กี่วันแล้ว ถึงจะมีเรื่องผลมะเขือเทศปลีแตก แต่ก็เกิดขึ้นทุกปีอยู่แล้ว ครับ โรงเรียนทาโมโนริน หออาโอตะครับ ฮัลโหล
เคสินะ
เยอะ นี่แก รู้ได้ไงว่าเป็นที่นี่
คิดว่าจะหนีจากฉันพ้นงั้นเหรอ รีบกลับมาได้แล้ว
ขอปฏิเสธ ฉันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับแกอีกแล้ว
อีกไม่นานฉันจะไปที่นั่น เตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดี
เรื่องราวนี้ เริ่มต้นจากโทรศัพท์สายหนึ่ง อดีตอันน่าชิงชังไล่ตามเราทันจนได้
会いたい時はどうする？翼があればいいのに。君に会いたい時はどうする？秘密のドアをノックノックいいでしょう。遠い二人の距離が切なくて笑顔になれない。そんな私のこともわかってよ。寂しくてちょっと凍っちゃう。好きになって本当によかったと毎日ささやきたいもっとね。会いたい時はどうする？月に星に願うだけ。君に会いたい時はどうする？物足りないの夢じゃ。会いたい時はどうする？翼があればいいのに。君に会いたい時はどうする？秘密のドアをノックノックいいでしょう。
แย่แล้ว แย่แล้วล่ะ
รีบขนาดนั้นมีอะไรเหรอครับ
ตอนการประลองผักอันดุเดือดและสูงส่ง
โอ๊ยโอ๊ย คือว่านะ อาจารย์ใหญ่เขาเพี้ยนไปแล้วล่ะ
เอ๊ะ เพี้ยนเหรอ เอ๊ะ
เออ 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 เออเออ
น นี่อาจารย์ใหญ่คนนั้นเหรอเนี่ย ผู้สร้างตำนานล้มหมีด้วยมือเปล่าคนนั้นน่ะ
ว่าแต่พวกเธอเป็นใครกันนะ
ไม่ไหวไม่ไหว
อาจารย์ ทำไมถึงให้พวกเรามาพบอาจารย์ใหญ่ด้วยล่ะครับ
นั่นก็เป็นเพราะมะเขือม่วงไงล่ะ
มะเขือม่วงเหรอ
ข้าว
อาจารย์ใหญ่เอาแต่บอกว่าอยากกินมะเขือม่วงตลอดเลยล่ะ
ถ้ามะเขือม่วงแล้วก็มีตั้งเยอะแยะแค่ให้กินก็พอแล้วนี่นา
ก่อนหน้านี้นะฉันเอาให้กินหลายรอบแล้วล่ะแต่เขาก็เริ่มพูดว่านี่ไม่ใช่มะเขือม่วงนี่สิเบกกี้เดือดจนไฟจะออกหูแล้ว
แล้วเอามะเขือม่วงแบบไหนให้กินล่ะครับเนี่ย
แบบนี้ไง
ก็ไม่เห็นจะมีปัญหาตรงไหนนี่นา
แต่ก็ไม่ได้เรื่องเลยล่ะเพราะงั้นน่ะเลยเรียกพวกเธอมาแบบช่วยไม่ได้เพราะจะให้เขากินมะเขือม่วงที่โรงเรียนเราปลูกเองไงล่ะ
อ๋อ แสดงว่าตอนนี้หวังว่าจะให้อาจารย์ได้สติกลับมาจากความตั้งใจของนักเรียนจนกลายเป็นเรื่องราวแสนอบอุ่นหัวใจสินะครับ
พล็อตโหลจังเลย
ไม่นี่ปากคอร้อร้ายชะมัดเลย
อาจารย์ใหญ่พูดถูกแล้วเหรอ
เอ๊ะ
นั่นไม่ใช่มะเขือม่วงของจริงหรอกครับ ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมต่างหาก
ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม
พูดอะไรออกมาน่ะคามาโทริเค
แต่ว่าอาจารย์น่ะลองชิมดูแล้วนะมะเขือม่วงอบอ้วนเนื้อแน่นลิ้มลองด้วยปากนี้เลยล่ะ
พรุ่งนี้ตอนเที่ยง ขอใช้ห้องคหกรรมด้วยครับ และผมจะให้ชมมะเขือม่วงของจริงกัน
มะเขือม่วง
ขอดูมะเขือม่วงของจริงหน่อยจะได้ไหม ถ้าปลูกปีกเป็นมะเขือเผาแล้วก็มะเขือม่วงอ่อนปวกเปียกของคามาโทริคุงอาจารย์จะขอรับไว้แล้วนะ
ไม่ขัดข้องครับ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนคามาโทริเค
สัญญาอะไรง่ายๆแบบนั้นจะดีเหรอ
งั้นก่อนอื่นอาจารย์จะให้ดูมะเขือม่วงที่เตรียมเอาไว้นะ สุดยอดมะเขือม่วงออร์แกนิกปลอดสารพิษ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาลูกละห้าร้อยเยน
แพงเหรอ
พูดอะไรอย่างนั้นแพงสุดๆไปเลยล่ะ
<laughs> เอาล่ะที่นี่ตาคามาโทริคุงแล้วนะจ๊ะ
ของผมก็คือเจ้านี่แหละครับ
ปุ๊ปู <laughs> เดี๋ยวสิคามาโทริคุงใช้เจ้านี่จะดีเหรอมะเขือม่วงที่ขายในซูเปอร์มาร์เก็ตยังดูน่าอร่อยกว่าเลยนะ
เอาเป็นว่าลองกินดูก่อนละกันครับถ้าจะบ่นก็เอาไว้หลังจากตอนนั้นเถอะ
เฮ้ยโหหึ ก็ได้อยู่หรอกนะ
ท่าทางน่าอร่อยจัง
อืมแต่ว่ามะเขือม่วงของอาจารย์เบกกี้ดูมีน้ำมีนวลไม่ต่างกับของเคเลยนะ
และเมล็ดก็ยังใหญ่อีกด้วยอ่ะ
ไม่ใช่แค่ภายนอกแต่เนื้อในก็เหมือนจะนุ่มนิ่มด้วย
กินแล้วไม่เสียใจแน่นอน
งั้นเริ่มจากของอาจารย์เบกกี้ก่อนนะครับ
อืม
อืมก็อร่อยแบบปกติดีนะ
สมแล้วที่ลูกละห้าร้อยเยนน่ะ
อืมออกจะเหม็นเขียวไปหน่อยแถมเปลือกแข็งด้วย
เพราะยางมะเขือม่วงมันเหม็นเขียวรสชาติก็เลยเป็นแบบนั้นจริงไหมล่ะ
ต่อไปเป็นมะเขือม่วงของเค
โอ้ยมะเขือม่วง
อาจารย์ใหญ่
โอ้โห
เออ
อาจารย์ใหญ่
เออเอ้ย เอาแล้วเอาแล้ว
อร่อยเป็นบ้าเลย ความรู้สึกมีน้ำมีนวลเต็มปากเต็มคำนอกจากเนื้อที่หนานุ่มแล้วแต่ไม่เหลวเป็นน้ำ รสชาติของเนื้อผลไม้ที่พลั่งพลูออกมาความรู้สึกนุ่มเหมือนครีมที่สัมผัสลิ้น นี่แหละรสชาติแห่งการคืนชีพ
อาจารย์ใหญ่คะ
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
อืม ขอบคุณสำหรับมื้อนี้เป็นรสชาติที่ยอดเยี่ยมจริงๆคามาโทริคุงนี่แหละสิ่งนี้แหละคือมะเขือม่วงของจริงอะนะ แต่ว่าเธอไปได้มาจากไหนอย่างนั้นเหรอ
มันเป็นมะเขือม่วงที่ผมปลูกขึ้นเองนะครับ
แต่ว่าทำไมถึงแตกต่างกันได้ขนาดนี้เนี่ย
ต่างกันที่เมล็ดพันธุ์ครับ
ว่าแล้วไม่ว่าแปลงจะดีแค่ไหนก็ต้องพึ่งเมล็ด
มะเขือม่วงของผมก็คือพันธุ์พื้นเมือง สาเหตุที่รูปร่างไม่สวยนั้นเป็นเพราะกรรมพันธุ์แถมดูแลได้ยากแต่ว่ามีรสชาติแบบดั้งเดิมอยู่ครับ มะเขือม่วงส่วนใหญ่ที่อาจารย์ใหญ่กินจนถึงตอนนี้เนี่ย คือพันธุ์ เอฟ วัน ครับ
เอฟ วัน เหรอ
First Filial Generation ภาษาญี่ปุ่นก็คือผลิตผลรุ่นแรกเนี่ย ถูกปลูกขึ้นโดยให้ความสำคัญกับประสิทธิภาพการผลิตปริมาณการเก็บเกี่ยวและรูปร่างมากกว่ารสชาติที่มีดีแค่รุ่นแรก
ประสิทธิภาพ อ๋อ
เพื่อให้ความสำคัญกับประสิทธิภาพ จึงใช้ปุ๋ยเคมีและสารกำจัดศัตรูพืชจำนวนมาก สายพันธุ์ เอฟ วัน ที่ถูกผลิตในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างจากธรรมชาติ ถ้าไม่เรียกว่าสินค้าอุตสาหกรรมแล้วจะเรียกว่าอะไรได้อีกเลย
อืม สิ่งที่คามาโทริคุงพูดมามีเหตุผล
มันคือความจริงครับ
ถ้าอย่างนั้นเรามีการดูงานต่างประเทศที่เรียกว่าการศึกษาการเพาะปลูกทั่วโลกในช่วงหน้าร้อน โยชิดะโคโจคุงและก็คามาโทริเคคุงอยากลองไปดูไหมล่ะ
โอ้
ก็ก็จริงอยู่นะทั่วประเทศทางยุโรปมีการทำการเกษตรขนาดใหญ่อาจจะมีสิ่งที่ควรศึกษาอยู่ก็ได้อะ แต่แต่ถ้าจะไปต่างประเทศกับคามาโทริเคกันสองคนแล้วก็อาจจะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นการฮันนีมูนก็ได้นี่นา
ผมไม่มีความสนใจในการเกษตรของต่างประเทศครับ
เอ๊ะ
ผมอยากจะศึกษาพื้นฐานการผลิตเพื่อบริโภคภายในประเทศ และการเพาะปลูกปลอดสารพิษขนาดย่อมที่นี่ครับ
อ๋อ อ๋อ
ขออนุญาต
เออ นี่แก
อะไรกัน อยู่ที่นี่เองหรือแค่ ทุ่นเวลาตามหาตัวแกได้เยอะเลยเตรียมตัวพร้อมแล้วหรือยังล่ะ
เคเตรียมตัว
อ๋อ ฉันรู้จักคนคนนี้นี่นาคนที่ปรากฏตัวตอนวันแห่งไกอาก่อนหน้าเนี่ยประธานเบนโจแห่งบริษัทเฮกซาเท็กซ์ยังไงเล่า
เฮกซ่าเหรอ
ทำทุกอย่างตั้งแต่เพาะปลูกยันส่งขายเลยแบบครบวงจรเป็นประธานของบริษัทที่ใหญ่มากเลยล่ะ
งั้นก็แปลว่าคามาโทริเคก็เป็น
ลูกชายงี่เง่าของฉันไงล่ะ
ไม่ใช่คนอย่างแก ไม่ใช่พ่อของฉันหรืออะไรทั้งนั้น
เธอเป็นอาจารย์ที่ปรึกษา
ข้ายังโสดค่ะ
ช่วยเตรียมเอกสารการย้ายโรงเรียนของลูกชายให้ทันทีด้วยนะ
ข้ายังโสดค่ะ
ไปเก็บข้าวของเดี๋ยวนี้ ไม่มีเวลาให้แกมาอยู่ในที่แบบนี้อีกต่อไปแล้ว
พูดอะไรตามใจ
ที่แบบนี้หมายความว่ายังไง
ริงโกะ
ตอบมาสิหมายความว่ายังไง โรงเรียนนี้น่ะในญี่ปุ่นไม่สิปลูกผักได้อร่อยที่สุดในโลกเป็นโรงเรียนอันดับหนึ่งของโลก
อร่อยที่สุดในโลกอย่างนั้นเหรอ
มีอะไรตลกอย่างนั้นเหรอคะ
ตลกตรงที่นักเรียนของโรงเรียนเกษตรพูดเรื่องตลกออกมานะสิ
คนที่เอาแต่ปลูกผัก เอฟ วัน ที่เป็นสินค้าอุตสาหกรรมอย่างแก มีสิทธิ์พูดอย่างนั้นเหรอ
จะบอกว่าแกปลูกผักที่อร่อยกว่านั้นได้อย่างนั้นเหรอ
อย่างน้อยก็อร่อยกว่าของแกแน่ๆละ
ถ้าอย่างนั้นเค มาแข่งกันหน่อยไหม
แข่งเลย
ผักที่แกปลูกกับผักที่ฉันปลูกฝั่งไหนขายได้มากกว่าก็จะเป็นฝ่ายชนะ
ถ้าฉันชนะแล้วก็ แกห้ามมายุ่งเกี่ยวกับการเกษตรอีกถ้ารับเงื่อนไขนี้แล้วก็ฉันจะแข่งด้วย
ได้สิถ้าฉันชนะแล้วก็แกจะต้องลาออกจากโรงเรียนนี้ซะ ตกลงนะ
นี่คือที่ที่ฉันปลูกผักพันธุ์พื้นเมืองแบบส่วนตัวเนี่ย
บางทีเคที่หายตัวไปดื้อๆก็เพราะว่ามาที่นี่อย่างนั้นสินะ
ดูแลผักหลากหลายพันธุ์ขนาดนี้คนเดียวเลยเหรอ
เออ ฉันอยากจะชุบชีวิตพืชผักสายพันธุ์แท้ขึ้นมา ไม่ใช่ผักที่แค่ ขายได้ก็พอแล้วแบบไอ้หมอนั่น แต่เป็นผักที่อร่อยจริง
ๆเคสกุลจริงๆของเคไม่ใช่คามาโทริแต่เป็นเมนโจเหรอ
ๆคามาโทริเป็นนามสกุลของป้าเนี่ย ฉันขอร้องให้เขารับเป็นลูกบุญธรรม
ลูกบุญธรรม
ทำไมต้องทำขนาดนั้นเนี่ย
เพราะหมอนั่นเป็นไอ้สารเลวยังไงล่ะ
อ๋อ
ถึงผู้ชายคนนั้นจะเป็นนักธุรกิจอัจฉริยะ แต่ในฐานะคนที่เกี่ยวกับการเกษตรแล้วไม่มีความรู้อะไรเลย
เออถ้าอย่างนั้นที่เคบอกว่าไม่อยากไปดูงานต่างประเทศก็เพราะว่า
เป้าหมายของฉันก็คือ การเกษตรแบบเล็กๆที่รักษาเอกลักษณ์ของท้องถิ่นเอาไว้ยังไงล่ะ ฉันไม่ยอมเป็นแบบหมอนั่นเด็ดขาดเลย บ้านของฉันเป็นครอบครัวที่ปลูกเมลอน การเพาะปลูกเมลอนถ้าไม่ฆ่าเชื้อโรคด้วยสารเคมี พืชผลจะถูกแมลงทำลายเสียหายได้ง่าย แม่ของฉัน เป็นคนที่อ่อนแอต่อสารเคมี แต่ว่านั่นก็ยังเพิ่มการผลิต และผลลัพธ์จากการใช้สารเคมีอย่างต่อเนื่องก็คือ
หรือหรือว่า
คู่ชีวิตของตัวเองต้องมาตายด้วยสารเคมีแท้ๆ แต่ความโลภและความไร้สำนึกของชายคนนั้นถ้ายังคงใช้มันอยู่ ฉันคนนี้ไม่มีวันยกโทษให้แน่
งั้นเหรอ เคคิดว่าจะใช้สารเคมีไม่ได้ แล้วก็ไม่ควรที่จะใช้อย่างนั้นสินะ
ส่วนเรื่องการแข่งขัน ฉันรู้สึกผิดนะที่รักทุกคนมาพัวพันด้วยแต่ขอร้องละ ช่วยเป็นกำลังให้ฉันที
แน่นอนอยู่แล้วสินะคุณโยชิดะ
เอออืมถึงคามาโทริเคจะย้ายโรงเรียนหรือไม่จะไม่เกี่ยวอะไรกับฉันก็เถอะแต่ว่าทาโมโนรินของเราจะต้องไม่ยอมแพ้
ใช่แล้วล่ะ มันดูถูกโรงเรียนของเราแบบนี้จะอยู่เฉยได้ยังไง ใช่ไหมล่ะริงโกจิ
แน่นอนอยู่แล้ว จะขยี้ให้เละเลยคอยดู
ขอบใจจริงๆ
แข่งกันว่าในหนึ่งชั่วโมงใครจะขายได้มากกว่ากัน
ไม่ใช่ผลกำไร แต่ตัดสินกันด้วยการขายสินะ
ใช่แล้ว แต่เราจะขายในพื้นที่เดียวกันการขายราคาถูกมันไม่ทำให้ยอดขายกระเตื้องหรอกนะ
เรื่องนั้นน่ะรู้อยู่แล้ว เป็นห่วงตัวเองจะดีกว่านะ
เฮ้ฉันว่าต้องรีบตั้งราคาแล้วนะ
ขายราคาเดียวกับคู่แข่ง
เอ๊ะ
ผักที่ฉันปลูกเป็นผักออร์แกนิกปลอดสารจะแข่งกัน ด้วยรสชาตินี่แหละ
<laughs> ฟังดูน่าสนใจดีนี่นะ
นี่แกมานี่คาเนกามิ
จะช่วยอีกแรงก็แล้วกัน ถ้าใช้เทคนิคการขายแบบห้องดีของเรา ไม่ว่าจะเป็นผักแบบไหนก็ตามก็ต้องขายหมดแน่ จะขายให้หมดให้ดู
กระบอกพ่นนั่นมันอะไรอ่ะ
ทำแบบนี้ยังไงล่ะ
อ๋อสุดยอดยังกับเปียกน้ำค้างยามเช้าเหมือนเก็บมาสดๆเลยอ่ะ
<laughs>
ขณะนี้ในลานจอดรถมีการจัดงานช่วงลดราคาผักสดด้วยค่ะ
ทุกคนขายเข้าไปขายเข้าไปขายเข้าไปให้หมด
ดูสดก็จริง แต่รูปร่างไม่สวยเลย มีรอยถูกแมลงแท้ด้วย
นี่เป็นหลักฐานของการปลูกผักแบบปลอดสารพิษนะครับรสชาติยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ
นั่นสิแมลงเองก็กินเพราะอร่อยสินะ ขอซื้อก็แล้วกัน
ขอบคุณมากค่ะ
ดีละทางฝั่งเฮกซาเท็กซ์ยังไม่มีการเคลื่อนไหว
<laughs> แค่นี้ยังเป็นแค่น้ำจิ้มนะโจมตีระลอกต่อไปเลยนะ
เฮ้ยจะจะทำอะไรอ่ะ
เอานะคอยดูสิ
นี่มัน
เขาเรียกว่า merchandising
มาจังเหรอใครอะ
วันหน้าวันนี้เป็นวันที่ร้อนแล้วยังเป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์ดังนั้นแล้ว
ดังนั้นแล้ว
ต้องมีบ้านที่คิดจะกินแบบหรูหราขึ้นมาไม่น้อยแน่ๆแล้วถ้าพูดถึงสิ่งที่ไม่เสียเวลามากนะแล้วก็
แล้วก็
ต้องเป็นเนื้อย่างอยู่แล้ว
เนื้อย่าง
ดีจังเลยเนอะเนื้อย่าง
ได้กินผักด้วยสิ
สรุปแล้ว merchandising ก็คือการเสนอสินค้าที่เหมาะสมในปริมาณและราคาที่เหมาะสมในช่วงเวลาที่เหมาะสมยังไงล่ะ
ผู้หญิงคนนี้ยอดอัจฉริยะกลางห้างชัดๆเลยอะ service ของฝั่งนั้นมีแค่ให้ลองชิมเท่านั้น
ไปได้สวยไปได้สวยแน่ๆลูกค้าฝั่งเรามีมากกว่าเยอะเลย
งั้นก็ต้องขย่ำให้อยู่มัด
เอ๊ะยังมีอย่างอื่นอีกเหรอ
โปรโมชั่น การส่งเสริมการขายโดยหลักก็คือแคมเปญ Girl ไงล่ะ
สาวๆล่ะ
ขอขอบคุณเสมอมาด้วยความสุขอ่อนน้อมถูกต้อง N O L สี่แปด
เอ๊ะอ้าวคุณหนูจะอายไปถึงเมื่อไหร่นะ
รีบๆเดินไปได้แล้ว
กินผักกันหรือยังคะ
เย้
โหมกระพือด้วยเสียงสาวๆที่แสนน่ารักในขณะที่ดึงดูดความสนใจของลูกค้าความต้องการซื้อจะสูงขึ้นด้วย นอกจากนี้เพื่อเรียกลูกค้าผู้ชายในซุปเปอร์มาร์เก็ตยังแนบคูปองเอาไว้ด้วยไงล่ะ
แนบคูปองเหรอ
ให้สิทธิ์การหนีบผักคู่กับคนที่ชอบได้ไงล่ะ
นั่นมันวิชามาชัดๆเลย
เพื่อต้านทานพลังของแบรนด์เฮกซ่าเทสทั้งทีจะมามัวลังเลอยู่ได้ยังไงล่ะ
เออจะอย่างนี้นี่เองถ้าอย่างนั้นแล้วก็เออ
แบบแบบนี้เหรอ
สติหลุดแล้ว
ไม่ใช่แค่พวกนายหรอกนะ
วูดแมนรินทาโร่แล้วก็
แล้วในที่สุดเจ้าชายก็มาเพื่อช่วยผู้ต่ำต้อยแล้ว
เอาละมาตัดสินการแข่งกันเลย
ไม่นึกเลยว่าจตุรเทพจะมาพร้อมหน้ากันแบบนี้
อาจารย์เองก็มาช่วยทุกคนเหมือนกันนะเพื่อนักเรียนในห้องของตัวเองยังไงล่ะ คามาโทริคุงเรียกอาจารย์ว่าคุณแม่ก็ได้นะเอาล่ะลองเรียกว่าคุณแม่สิ <laughs> ไม่ต้องเกรงใจบอกให้เรียกยังไงล่ะเรียกชื่อของฉันสิเรียกชื่อของฉันเซ เรียกสิ
หัวหน้า
ได้เลย
เฮ้ยฉันเป็นแม่นะ
หน่อย
นี่ตอนสิตอนเดี๋ยวนี้นะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ว่าไงคะมะเขือม่วงที่หนีบด้วยอกคู่นี้เด้งดีเนอะใช่ไหมคะ
อายจนแทบจะขาดใจอยู่แล้วการเล่นกลางแจ้งก็คือทางสายหลักนะคะ
พยายามเข้านะคุณสาวอึ๋ม
คุณสาวอึ๋มเหรอ
ขอโทษที่ให้รอครับ
เอาล่ะ กินมะเขือม่วงของผมสิ
แตงกวางอขวาไงเล่า
โอ้โหมะเขือเทศแลมแลม
ตายแล้ว ปล่อยสิให้อาจารย์ได้เก็บเกี่ยวผักของพวกเธอด้วยสิ
ถึงจะทำถึงขนาดนั้น ก็ยังไม่อาจทำลายกำแพงของแบรนด์ Hexatex ลงได้งั้นเหรอ อะไรคือสาเหตุของความพ่ายแพ้ความแตกต่างของแบรนด์อย่างนั้นเหรอ
ผิดแล้วล่ะ
ว่าไงนะ
ก็ลองกินดูสิ พวกเธอก็ด้วย
นี่มัน
อร่อยฮะ
อร่อยแบบปกติ
ไม่ ไม่จริง นี่มันบ้าชัดๆ เยอะ
แกปฏิเสธผักของเฮกซาเท็กซ์ตั้งแต่ต้น ไม่เคยชิมแม้แต่ครั้งเดียวแท้ๆแล้วยังจะมาท้าดวล แบบนี้เขาเรียกว่าอะไร กบในกะลาไงเล่า พวกนายใช้เวลาทุกวันดูแลผักมากมายแค่ไหน หนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมง ยังมากก็ ห้าถึงหก ชั่วโมงใช่ไหม เฮกซาเท็กซ์ของเราเน่ะจับตาดูผักตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วมันจะเอาไปเทียบกับผักที่เด็กๆปลูกเล่นๆยามว่างได้ยังไงกัน
อย่ามาทำเป็นพูดดีไปแค่ดูแลสายพันธุ์ เอฟ วัน เท่านั้นใช่ไหมล่ะ
การใช้เทคโนโลยีอันยอดเยี่ยมมันไม่ดีตรงไหน จะบอกว่าผักที่โตด้วยพลังของธรรมชาติจะดีกว่าผักที่ดัดแปลงและวิจัยเป็นอย่างดีงั้นเหรอ แกคิดจะปฏิเสธประวัติศาสตร์การเกษตรอย่างนั้นเหรอ
ส สิ่งที่ฉัน อยากจะบอก ก็คือ สิ่งที่แกทำอยู่นั่น เป็นการค้ากำไรที่ชั่วช้าไงเล่า
เพื่อความปลอดภัยที่มากกว่าราคาถูกกว่าปลูกผักที่อร่อยกว่า การทำสิ่งนั้น มันเป็นเรื่องชั่วช้าตรงไหนไอ้คนดักดานเกินเยียวยา สิ่งที่แกพูดคำพูดนั้นไม่ได้เป็นเพียงการดูถูกคนที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรแต่ยังเป็นการดูถูกผู้บริโภคด้วยรู้ไว้ซะ
ฉันน่ะ คิดถึงผู้บริโภคอยู่เสมอ เพราะอย่างนั้น ฉันถึงได้เพาะปลูกผักปลอดสารพิษมาตลอด
นี่ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ แกก็แค่ยัดเยียดอุดมคติอันคับแคบให้กับผู้บริโภคเท่านั้น ใช้แค่สารเคมีกับปุ๋ยเคมีแล้วจะได้ผักอร่อยออกมาอย่างนั้นเหรอการปลูกผักอร่อยจริงๆจำเป็นจะต้องใช้เทคนิคการเพาะปลูกขั้นสูงและประสบการณ์ แกล่ะมีสิ่งเหล่านั้นหรือเปล่า พวกเรามีสิ่งเหล่านั้น สิ่งที่เฮกซาเท็กซ์ทำไม่ใช่พลังของแบรนด์
ฉัน แพ้แล้ว จะพาไป ที่ไหนก็เชิญ
ไม่ละฉันเปลี่ยนใจแล้ว
ว่าไงนะ
ถ้าต้องเอาคนที่มีปัญญาสร้างผลผลิตได้แค่นี้มาเป็นผู้สืบทอดบริษัทของฉันคงต้องอับจนเต็มที อยากจะทำอะไรก็เชิญ
ว่าไงนะ
ถ้าเจ็บใจนัก ก็จงปลูกผักที่เหนือกว่าผักของฉันให้ได้สิ
อยากไปดูงานต่างประเทศแล้วสินะ
ถ้าไม่รู้จักศัตรูย่อมไม่มีทางเอาชนะได้ เลยคิดว่าก่อนอื่นจะออกไปดูโลกกว้างก่อนนะ
ว่าแต่ว่าคุณหนูเนี่ยมาช้าจังเลย
มีอะไรหรือเปล่านะ
อ๋อ
ขอโทษที่ให้รอ
อ๋อ
อะไรนะอย่างกับเจ้าสาวมือใหม่ที่จะไปเที่ยวฉลองหลังแต่งงานอย่างนั้นแหละ
ว่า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 ไงนะอย่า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 เข้าใจผิดสินี่นะมันเป็นมารยาทเป็นจรรยาบรรณเจ้าผู้บ้านนอกที่ไม่เคยเที่ยวต่างประเทศเออไปไปไปกันเถอะคามาโทริเค เราไปกันดีกว่านะ
เออ งั้นฉันไปก่อนนะ
ระวังตัวด้วยนะ
อย่าลืมของฝากล่ะ
ไปดีมาดีนะ
にゃんにゃんだこれ動くほど距離が縮む人へと運ばれて見えにくい足元がもっと心もとないよ。隠したいどうよベルトがほら寄せてあげる。期待は滑走路へ進む。二人きり待ってどうしよう。いつもは強気だけど本当は純な胸のボタンぎゅっと握りしめたの。轟音の中触れる方息もうまくできない。上下左右に膨らんだイマジン隠せない紅葉と君の存在感。
บ้านนอกที่แสนสดใส